สวัสดีค่ะ วันนี้นานาจะพามาดูต้นมะเขือเทศน้อยนิด ปลูกในกระถางน้อยๆเนี่ยนะคะ ดูลักษณะดินก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากนะคะ แต่ต้นเขาโตแล้วก็สูงนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตแล้ว นี่ก็เก็บได้หลายรุ่นแล้วนะคะ อันนี้ก็กำลังโต เราปลูกในกระถางพื้นที่น้อยๆ รดน้ำด้วยน้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวทุกวันนะคะ ตอนเช้า ไม่คิดว่าเขาจะแตกแขนงสวยจริงๆนะคะ เป็นว่าน้ำซาวข้าวนี่สุดยอดจริงๆนะคะ ไม่ทิ้งเปล่าได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ อันนี้น้ำซาวข้าวล้วนๆเลยนะคะ ลองดูนะคะ ไม่ต้องเทน้ำซาวข้าวทิ้ง เอามารดผัก งามขนาดเลยจ้า นี่ผลเขาเต่งตึงมากเลยนะ ลองด้วยวิธีนี้ดูนะคะ พื้นที่น้อยๆเราก็ปลูก เล่นๆกระถางสองกระถางก็ได้ชื่นชมได้ผลกินแล้วนะคะ สายปลูกต้องดูนะคะ เป็นความสุขที่ได้ปลูกแล้วก็ได้เห็นผลผลิตนะคะ นี่ความสูงของเขาก็1 เมตรกว่าๆเลยนะคะ ต้องต่อให้เขายาวไปอีก